Where the brave are free and lovers soar. Come ride with me to the distant shore. We won't hesitate to break down the garden gate.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Motor Variety by รวิพลค่ะ ผ่านทาง Variety Channel ได้เป็นประจำ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ในเวลาดีๆ 18:20 น.ถึง 19 นาฬิกาโดยประมาณนะคะ กับดิฉัน ฟ้าธารทิวา เอ๊ะ แล้วก็มีอาจารย์รวิพลด้วยค่ะ วันนี้อาจารย์ติดภารกิจนะคะ ไป test drive นะคะ test รถ Honda Freed ตัวใหม่นะคะ ที่สุโขทัยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ยังมีช่วงของการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับปัญหารถยนต์ โดยจะมีการ phone in ไปหาอาจารย์นะคะ ค่ะ เช่นเคยค่ะ กับช่วงที่ 1 ของเรานะคะ จะมีการอัปเดตข่าวสารต่างๆนะคะ เกี่ยวกับแวดวงยานยนต์ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันผ่านจากฟ้าธารทิวาเองแหละค่ะ ค่ะ แล้วในช่วงที่ 2 ของเราเช่นเคยค่ะ ปรึกษาปัญหารถยนต์นะคะ โทรมาที่เบอร์ 02 ค่ะ 934 9258 ถึง 9 นะคะ หรือจะเป็น SMS ค่ะ พิมพ์ M นะคะ เว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่ 4838377 นะคะ อย่าลืมบอกยี่ห้อ รุ่นแล้วก็ปีของรถด้วยนะคะ ในช่วงที่ 2 อย่างที่บอกนะคะ คืออาจารย์รวิพลเนี่ยจะมีการโฟนอินเข้ามาสามารถคุยกับอาจารย์ได้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในช่วงที่ 1 ของเราเดี๋ยวมีส่งจูบอีกแล้วนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ช่วงที่ 1 ของเราดีกว่าค่ะ กับช่วงอัปเดตข่าวสารค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาเปิดด้วยข่าวของข่าวแรกกับข่าวค่ายไดฮัตสุค่ะทำการประกาศเปิดตัวนะคะ รถตันโต้ค่ะ รถไมโครขนาดเล็กนะคะ generation รุ่น3นะคะ รุ่นปรับโฉมใหม่หมดจดค่ะ ออกทำตลาดไกลคานะคะในญี่ปุ่น ซึ่งมีส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยปัจจุบันมีสัดส่วนยอดขาย 20% ของยอดขายรถทั้งหมดในแดนประดิบค่ะ ตันโต้ออกจำหน่าย 2 รุ่นย่อยนะคะ คือ Base และ Custom ค่ะ มีความแตกต่างกันทั้งการตกแต่งอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และเครื่องยนต์เริ่มจากเวอร์ชัน Base นะคะ ให้ขุมพลัง 3 สูบ ความจุ 660 ซีซี 12 วาล์วค่ะ มีพละกำลัง 51 แรงม้า แรงบิด 44 ฟุตปอนด์ค่ะ ส่วนรุ่น Custom นะคะ ใช้ขุมพลังบล็อกเดียวกัน แต่พ่วงเทอร์โบชาร์จ มีพลัง 63 แรงม้า แรงบิด 68 ฟุตปอนด์ ทั้ง 2 เครื่องยนต์นะคะ มีระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติแปรผันต่อเนื่อง CVT เครื่องยนต์รุ่นไร้เทอร์โบ มีอัตราการบริโภคน้ำมันสุดประหยัดที่ 27.9 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ตันโต้นะคะ เน้นความคล่องแคล่วในการขับขี่ในเมืองด้วยรัศมีวงเลี้ยวเพียง 4.3 เมตรค่ะสำหรับตัวถังบางส่วนนะคะ อย่างฝากระโปรงหน้า ซุ้มล้อหน้าและประตูหลังทำด้วยวัสดุเรซินค่ะ เพื่อลดน้ำหนักนะคะทำให้ตัวถังรวมอยู่ที่ 919 กิโลเท่านั้นค่ะไดฮัตสุนะคะเป็นผู้นำตลาดไกคามายาวนานโดยเฉพาะเจ้า ตันโต้เนี่ยที่เป็นผู้นำ segment มาตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี 2003 สำหรับเป้าหมายยอดขายตันโต้นะคะอยู่ที่ 12,000 คันต่อเดือนค่ะ เนี่ยนะคะเป็นภาพของตันโต้ตัวใหม่ล่าสุดนี้เองค่ะจากค่ายไดฮัตสุนะคะรูปแบบก็กระทัดรัดนะคะเล็กน่ารักเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะกับทางบริษัท TRW Automotive นะคะผู้คิดค้นนวัตกรรมด้านความปลอดภัยของรถยนต์ค่ะได้โชว์ผลงานล่าสุดนะคะของถุงลมนิรภัยในตัวรถค่ะซึ่งถุงลมนิรภัยนะคะมีความยาวถึง200เซนติเมตรค่ะสูง70เซนติเมตรและมีความหนาประมาณ 15-20 เซนติเมตรค่ะมีความจุเต็มนะคะ200ลิตรค่ะซึ่งติดตั้งไว้บริเวณสเกิร์ตข้างตัวรถค่ะสำหรับถุงลมนิรภัยข้างตัวรถนะคะทำงานผ่านเซ็นเซอร์ข้างตัวรถสามารถตอบสนองใน 20 มิลลิเมตรขออภัยค่ะ 20-30 มิลลิวินาทีนะคะเป็นการตอบโจทย์จากการรายงานอุบัติเหตุบนท้องถนนที่เกิดขึ้น 37-40% ค่ะ เกิดจากการถูกชนนะคะทางด้านข้างค่ะโดยก่อนหน้านี้นะคะในรถของ Volvo รุ่น V40 ค่ะมีเทคโนโลยีถุงลมนิรภัยนอกตัวรถนะคะเป็นเจ้าแรกแต่มีเพียงด้านหน้าซึ่งยังไม่ครอบคลุมความปลอดภัยทั้งหมดโดยบริษัท TRW นะคะ Automotive จึงเชื่อว่าถุงลมนิรภัยข้างตัวรถจะเป็นมาตรฐานความปลอดภัยแบบใหม่ที่รถทุกคันพึงมีเริ่มแรกอาจจะถูกติดตั้งในรถรุ่นหรูๆก่อนค่ะเพราะสามารถใช้ร่วมกันกับตัวเซ็นเซอร์ของรถที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานได้เลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวของ Ferrari ค่ะรุ่น 250 นะคะ GTO รุ่นปี 1963 ค่ะกลายเป็นรถที่แพงที่สุดในโลกแล้วนะคะเมื่อ Ferrari รุ่นนี้เนี่ยซึ่งเป็นรถสุดคลาสสิกนะคะมีการขายกันล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วค่ะโดยจบราคาสูงที่ 1,631 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะโดย Ferrari 250 GTO หมายเลขแชสซี 5111 คันนี้นะคะมีประวัติไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมเพราะเคยชนะเลิศในการแข่งขันรายการ Tour de France มาแล้วนะคะและยังมีการเข้าร่วมในรายการอื่นๆอีกมากมายค่ะอย่าง Le Mans Classic นะคะเมื่อปี 2002 ที่ผ่านมาค่ะซึ่งราคานี้นะคะได้ทำลายสถิติการซื้อขายเมื่อปีที่แล้วยังขาดลอยเลยล่ะค่ะโดยรถ 250 GTO อีกคันหนึ่งนะคะที่เคยผ่านมือนักแข่งระดับประวัติศาสตร์เซอร์สเตอร์ริงมอสนะคะถูกขายไปในราคา 1,098 ล้านบาทค่ะ Ferrari 250 GTO ถูกวางจำหน่ายช่วงปี 1962 ไปจนถึง 1964 นะคะมียอดผลิตรวมอยู่ที่ 39 คันค่ะราคาค่าตัวในสหรัฐสมัยนั้นเพียง 564,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่ใช่ว่าใครนะคะจะมีเงินพอก็สามารถซื้อหาได้ เพราะผู้ซื้อจะต้องได้รับการพิจารณารายบุคคลจาก Enzo Ferrari และ dealer แล้วเท่านั้นค่ะ ถึงจะมีสิทธิ์ครอบครองได้นั่นเองค่ะ และเนี่ยตามในภาพเลยนะคะ เป็นรถหรูเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็เป็นข่าวนะคะที่เราได้นำมาบอกต่อบอกเล่าให้สู่คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ และก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ช่วงที่ 2 เช่นเคยนะคะ ในช่วงที่ 2 ของเรา มีการเปิดสายเหมือนเดิมเลยค่ะ ได้คุยกับอาจารย์รวิพลเหมือนเคยเลย แค่ว่าอาจารย์ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นการโฟนอินสดๆ มาจากจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชมสามารถโทรเข้ามาในช่วงที่ 2 ที่เบอร์ 02 ค่ะ 934 9258 9 นะคะ หรือจะเป็น SMS ค่ะ ที่สามารถส่งเข้ามาได้ตลอดระยะเวลาของรายการเราเลยนะคะ พิมพ์ M นะคะ เว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะ ส่งมาที่ 4838377 นะคะ สามารถส่งเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็น หรือว่าจะเป็นการปรึกษาปัญหารถยนต์ก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมขอยี่ห้อ รุ่นแล้วก็ปีของรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ค่ะ แล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ